ค่ำคืนนี้มีวัตถุประหลาดครับ มีแสงสีขาวยาวๆครับ
我得什么？干的有啊，这。
ครับก็ดูจากรูปของที่ชาวบ้านถ่ายๆกันนะครับซึ่งคนเห็นหลายคนนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับจากรูปร่างคล้ายๆถ้าดูด้วยตาจะรูปร่างเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับที่เราเรียกกันว่าที่เราคุ้นเคยกันว่าดาวหางนะมีเป็นจุดสว่างๆตามด้วยมีหางฟุ้งๆออกมานะครับแต่ว่ามีความสว่างกว่าดาวหางทั่วไปมากนะครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้มีดาวหางที่มีความสว่างขนาดนี้นะครับจากรูปพรรณสันฐานแล้วก็ทั้งหมดนะครับสอดคล้องกับสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือจรวดนะครับซึ่งถ้าเราไปดูจากเวลาที่เวลาที่เราพบเห็นแล้วเนี่ยจรวดเมื่อคืนนี้นะครับวันที่ สิบหก ธันวาคมเนี่ยจรวดมีอยู่จรวดเดียวที่ปล่อยออกมาทั่วโลกนะครับนั่นคือจรวดที่ปล่อยออกมาจากที่จีนนะครับซึ่งปล่อยออกมาที่ไหหลำเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงก่อนหน้านั้นนะครับทีนี้จรวดของที่จีนเนี่ยครับออกมาจากจรวด Long March ห้า บี นะครับซึ่งเป็นจรวดที่จะปล่อยทำภารกิจไปปล่อยดาวเทียมที่จะทำการปล่อยอินเทอร์เน็ตทั่วโลกนะครับ ดาวเทียมพวกนี้อยู่ในวงโคจรระดับที่ low Earth orbit นะครับซึ่งจะกินเวลาโคจรรอบโลกประมาณ เก้าสิบ นาทีจนถึง สอง ชั่วโมงนะครับซึ่งก็สอดคล้องกันพอดีกับการที่ว่าหลังจากนั้นประมาณ สอง ชั่วโมงเราพบเห็นจรวดนี้ได้จากประเทศไทย ซึ่งปกติในการปล่อยดาวเทียมที่เป็น constellation satellite เนี่ยดาวเทียมจำนวนมากๆเลยนะครับจะต้องใช้ second stage ของจรวดปล่อยขับดันไปแล้วก็ปล่อยดาวเทียมไประหว่างทางนะครับแล้วทั้งตัวเชื้อเพลิงที่ออกมาพร้อมกับตัวจรวดเนี่ยก็จะอยู่ในวงโคจรวงโคจรใกล้เคียงกันกับวงโคจรของดาวเทียมก็คือวงโคจร low Earth orbit นั่นเองดังนั้นนะครับก็เป็นไปได้มากที่สุดของที่จะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็คือเป็นจรวดนะครับ second stage ของจรวด Long March ห้า บี เนี่ยนะครับที่หลังจากที่ปล่อย ดาวเทียมออกไปหมดแล้วนะครับทั้งตัวเชื้อเพลิงที่ปล่อยออกมาแล้วก็ช่วง upper second stage ของจรวด ที่อยู่ในวงโคจรเดียวใกล้เคียงกันกำลังค่อยๆเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยออกมานะครับซึ่งจากรายงานหลายๆอันก็บอกว่าเคลื่อนที่จากทางที่ใต้ไปที่เหนือซึ่งก็สอดคล้องกับวงโคจรของดาวเทียมที่จะปล่อยออกมาเช่นเดียวกันครับเพราะนั้น สิ่งที่ทุกคนเห็นเมื่อวานนี้สรุปสั้นๆก็คือน่าจะเป็นจรวดจากจีนนั่นแหละครับที่ออกมาจากไหหลำวงโคจรครบรอบออกมาจนมาผ่านประเทศไทยอีกรอบหนึ่ง